โครงการบ้านในขอนแก่น ติดถนนมิตรภาพ ราคาเริ่มต้น ห้าถึงยี่สิบ ล้านจะเป็นยังไง วันนี้พาเปิดบ้านหรู แบบ European Luxury ทำเลดี ติดถนนมิตรภาพใกล้ห้าห้างนะคะ GRANDIO ขอนแก่น-มิตรภาพ โดยโครงการมีแบบบ้านให้เลือกถึง ห้า แบบบ้านนะคะ วันนี้จะพาชมภายในแบบบ้านลูเซนเข้ามาภายในบ้าน ส่วนแรกจะพบกับพื้นที่ foyer ที่มี double volume โถงสูง ดีไซน์ได้หรูหรามากๆ มีโซนนั่งเล่น ทำกิจกรรมกับคนในครอบครัว แล้ววิวสระว่ายน้ำกลางบ้าน หรือจะนั่งรับประทานอาหารก็ยังได้วิวสวยๆนะคะ ในส่วนของห้องครัวให้มาขนาดใหญ่ และพิเศษของโครงการมีห้องซักตากรีดมาให้ จะซักผ้าตากผ้าก็สะดวกมากๆนะคะ ชั้นล่างมีห้องนอนมาให้ถึง สอง ห้อง เหมาะกับผู้สูงอายุ หรือคนที่ไม่ชอบเดินขึ้นลงบันไดเลย ต้องบอกเลยว่าโครงการดีไซน์มาได้สวยหรู ตามสไตล์ European Luxury สุดๆ ด้านบนมีพื้นที่นั่งเล่นมาให้ด้วยนะคะ และห้องนอนด้านบนมีห้องน้ำในตัวทุกห้อง มีความเป็นส่วนตัวมากๆ Master Bedroom ห้องกว้างขวาง มีระเบียงรับวิวสีสวย และยังมาพร้อม Walk-in Closet ไปห้องนอนต่อไป ทุกห้องชั้นบนสามารถวางเตียงนอนขนาดใหญ่ หก ฟุตได้ และยังมีพื้นที่เหลือๆสำหรับวางโต๊ะทำงาน ตู้เสื้อผ้าได้นะคะ พื้นที่ในห้องก็ยังกว้างอยู่ ห้องนี้ก็น่ารัก ตกแต่งห้องได้น่าอยู่มากๆ และห้องน้ำที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ แยกโซนเปียกและโซนแห้งมาให้ด้วยนะคะ โครงการเน้นความเป็นส่วนตัว การออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ ส่วนกลางสวนสาธารณะขนาดใหญ่ มีพื้นที่สีเขียวให้เดินเล่น แรงบันดาลใจจากสวนของไฮปาร์คลอนดอนสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ ว่ายน้ำเพลินๆ แล้ววิวสวยๆของสวน มี jogging track ให้สายสุขภาพได้มาออกกำลังกาย โครงการอยู่ติดถนนมิตรภาพ ตรงข้าม Index Living Mall นะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตาม TikTok Khonkaen NaYoo หาที่อยู่ คิดถึง Khonkaen NaYoo